อยู่กันในเกม Minecraft กับผม Dark Fox นั่นเหมือนก็อยู่กันใน mod ของ Ice and Fire กันอีกเช่นเคยนะฮะ ก็สำหรับในคลิปนี้ก็จะมาบุกปราสาทของ Dead Knight แล้วกันนะฮะ มากินเป็น Night Vision ก่อนเลย อันดับแรกแล้วก็ Apple Enchant นะเสกมาอีกแล้วนะฮะอันนี้ แล้วผมก็มีกุญแจนะฮะ แล้วก็เอาเป็นน้ำยาตีไวแล้วกัน มา กินเข้าไปเลย โอเค เตรียมพร้อมนะฮะเอ้ย มีมีตัวอะไรโผล่มาก็ไม่รู้เนี่ย น่าจะเป็นหมานะฮะ นี่ไงตีไม่ได้ด้วย โอเค เปิดไปเลยฮะ เรียบร้อย โอ้โหมันออกมาแล้วฮะ มันคือ Dead อะไรสักอย่างหนึ่งฮะ Dead Beast เหรอ โอเค ตีไป ตีไป ฟันไปเลยฮะ ฟันไปเลย เย้ยแต่ก่อนนะ มันตีไม่โดนอ่ะ เฮ้ย แต่ก่อนนะ งั้นก็ยิงเลยละกันนะฮะ ยิงไป ยิงไปเลย ยิงไปเลย เออ ตายไปแล้วฮะ เลือดมันแค่สามสิบเองฮะ จัดว่าน้อยมาก ต่อเป็นพวกกระดูกนะฮะ แล้วก็หนังด้วย เออ เราได้เวลมานะฮะ ตอนนี้ ไป let's go ฮะ ในปราสาทก็ประมาณนี้ฮะ มีเป็นกล่องด้วย เฮ้ย มีเป็นหัวใจของมังกรน้ำแข็งนะฮะ อันนี้ เก็บมาเลยแล้วกัน เออ แล้วก็ มันจะมีเป็น spawner นะฮะ ผมเจอแล้วด้านหน้าไง แต่ว่าต้องฆ่าไอ้พวกไอ้หมานี่ก่อนละกันนะฮะ ตอนนี้ ฟันไปเลย ตาย เรียบร้อย อันเนี้ย เออ มันจะเป็นแร่อันนี้นะฮะ เก็บมาเลยแล้วกัน แล้วก็เป็นเหมือนเป็นเข่าของ troll ปะเป็นเหมือนเขี้ยวนะ เออ เป็นเหมือนเขี้ยวของ troll ประมาณนี้ โอเค เก็บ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 เวลมา เนี่ยฮะ spawn มัน ต้องทุบทิ้งนะฮะ ตรงนี้เป็นทางตันนะฮะ โอเค นั้นก็ไปอีกทางหนึ่งแล้วกัน ตรงด้านตรงนู้นเลยนะฮะ นี่ไง spawner อีกฮะ โอเค นั้นก็ทุบไปเลย ทุบไป แล้วก็เฮ้ย มันเอาหัวโผล่มาให้หมาพวกนี้ โอ้โห ตรงนี้เต็มเลย อะไรฟะเนี่ย What the fuck เดี๋ยวก่อนนะ แมงมุมก็มานะ โอเค เรามีชุดเกราะที่ดีไง ก็เลยแบบ <laughs> damage เข้าเราน้อยมากฮะ ตอนนี้ เฮ้ย เดี๋ยวกันนะ ฟันก่อน ฟันก่อนนะฮะ ตายไปเลย ตายไปเลย เลือดตั้งสี่สิบหรือเปล่านะฮะ แล้วก็ตรงนี้ โอ้โห แม่ง <laughs> กี่ตัวฮะ เยอะมากเลย มีทั้งแบบหมา ทั้งแมงมุมนะฮะ ณ จุดๆนี้ ฟันไป ตายไปเลย เออ แล้วกันนะ กดผิด <laughs> ไปกดเปิดกล่องทำไมเนี่ย มันต้องมี spawner อยู่บนหัวผมนะฮะ ผมว่ามันต้องมีแน่ๆ เฮ้ย นี่มัน Death นะเอาตาย ทีเดียวตายนะ ดาบนี่คือ damage หนึ่งร้อย ตีทีเดียวตายอยู่แล้วนะฮะ ดาบอันนี้ มามาเข้ามา เฮ้ย กินก่อน กินก่อน ใจเย็นที่ Death Knight นะฮะ ตอนนี้เอาขวานสับแล้วกัน ขวานนี่แบบ damage แรงกว่าดาบนะฮะ มา ตีไปเลย เฮ้ย ปั๊บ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  ใจเย็น ใจเย็น ขอกินน้ำยาตีไว้ก่อน มา ฟันไป แต่ว่าข้อเสียของขวานก็คือมันตีช้านะฮะ แต่ว่าเรากินเป็นน้ำยาตีไวก็เลยแบบตีไวขึ้นนะฮะ โอเค ยิง ยิงไปเลย ยิงไปเลย ตายนะฮะ เรียบร้อย มา เก็บ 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 เก็บเวล เออ แต่ก่อนนะ เอา pickaxe ตีแม่งเลย เฮ้ย ตีไม่โดนนะ โอเค ไม่ตายนะ เฮ้ย มันไม่ตายป่ะ เรียบร้อยฮะมันต้องโดนแบบจังๆเฮ้ยนี่มัน spawner โอเคทุบไปเลยนะฮะ เก็บเวลเก็บเวลเก็บเวลมา ในกล่องนี่มีอะไรเนี่ยมีเป็นแร่อันนี้แล้วก็มีเป็นเออมีเป็น dragon fruit นะฮะ เป็นขุยมังกรนะฮะเออมีให้แบบเก็บด้วยตรงนี้เนี่ยโคตรดีเลยนะฮะ แล้วก็เหมือนจะมีเนื้อมังกรเฮ้ยอะไรเนี่ยนาย <laughs> มามองนะมามองหน้านะ แล้วก็เหมือนจะมีอีกฮะตรงนี้นั่นไงมันมาแล้ว แมงมุมนะฮะสองตัวเลย แล้วก็พวก Death Knight เฮ้ยหมานี่หว่ามันคือหมานะฮะแล้วก่อนนะเฮ้ย Death Knight ก็มาเฮ้ยตีตีเฮ้ยทำไมฟันไม่โดนโอเคฮะผมกดฟันไม่โดนเรียบร้อยตายไปเลย เยอะปั๊บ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 หนึ่งสี่หมานะฮะแล้วก็ Death Knight ตาย มันเกิดแบบเรื่อยๆเพราะว่า spawner มันต้องไปทุบอะ อยู่ไหนไฟ spawner โอ้ด้านหน้าไงตรงนี้ฮะ เฮ้ยนี่ก็กัดจังเลย โอเคตาย แล้วก็โอเคฮะอันนี้ทุบทิ้งเลยชึบแล้วก็ในกล่องนี่มีอะไร น้ำแข็งไม่เอาอะเฮ้ย มันยังมีอีกเหรอวะเนี่ย เดี๋ยวก่อนนะปั๊บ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 เออตายไปเลยนาย เก็บเวลเลยฮะแล้วก็ตรงนี้โอ้โหจ้าเอ๋สวัสดีเพื่อน มามาเข้ามาเข้ามา ผมไม่ไอตัวนี้คือตัวโคตรใหญ่เลยเนี่ย โอเคแต่ว่าเลือดมันน้อยนะฮะทุบเลยทุบเลยเฮ้ยมันเกิดจากไหนจู่ๆก็เกิดมาจากใต้ดินนะฮะ เฮ้ยตี ฟันไปเลยโอเคฮะอันนี้ถือโล่ด้วยแต่ก็ตีแบบทีทีต่อตายนะฮะเออลิ้นชอบพันกันละเลยแหละโอเคมาฮะตื่นเต้นมากนี่ไง spawner มานะฮะ ทุบไปเลย แล้วก็กล่องนี้มีเป็นเอ่อเขี้ยวของ sea serpent นี่หว่านี้นะนี่ไง แล้วก็แร่นี้แล้วก็เป็น torch หรือเปล่านะเป็น torch นะฮะเก็บมาเลยแล้วกัน แต่ไม่เห็นสว่างเลยว่ะ torch อันนี้เป็นสีน้ำเงินนะฮะสีฟ้า อันนี้คือบล็อกอะไรวะเนี่ยไม่รู้นะฮะโอ้โหนี่ <laughs> อยู่กันเต็มเลยตีไป อือมันต้องมี spawner อย่างแน่นอนนะแถวนี้ตีฮะฟันไปฟันไปโอเคตายหมดตรงนี้เคลียร์นะฮะ มีชั้นล่าง อันนี้ก็อะไรไม่ได้ฮะนายเฮ้ยอืมเกะกะมากเลยนะฮะ นี่ไงมีชั้นล่างจริงด้วยนะฮะมี spawner เต็มเลยตรงนี้ มีกล่องด้วย ขอทุบก่อนขอทุบแป๊บหนึ่งอ่า อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหนโอ้โหหมาสวัสดีหมา กัดใครอะเพื่อนฮะกัดไม่ถูกนะฮะเปิดกล่องสิ เป็นเขี้ยวของ troll อีกแล้วฮะอันนี้ จัดว่าดีจัดว่าเด็ดเลยนะฮะนี้โอเคเก็บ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 มาก่อนแล้วกัน แล้วก็ seed ที่เก็บไปฮะของที่มันแบบไร้สาระจะต้องเก็บไปให้หมดนะฮะเอ้ยอันนี้เก็บมาก่อน <laughs> กดผิดฮะ เหล็กก็เก็บไปตรงตัด spider เก็บไปฮะ เฮ้ยผมได้ดาบด้วยว่ะดาบของไอ้พวก Death Knight นะฮะแล้วก็มีอันนี้ด้วย เหมือนจะเป็นชิ้นส่วนของพวกมันนะฮะ สวัสดีน้องหมาโอ้โหหมา <laughs> ตรงนี้แม่งหมาเต็มเลยฮะโอ้แม่งมันอยู่แบบติดกันเนี่ยอย่างก็เซอร์เบรัสเลยโอเคฮะยิงไปยิงไปยิงไป เออเล็งแล้วก็ยิงฮะ ผมว่า mod นี้คือน่าจะมีเซอร์เบรัสนะแต่ว่าตอนนี้คือเวอร์ชั่นเก่าคือยังไม่มีฮะมันต้องเป็นเวอร์ชั่นใหม่นะฮะ แต่ว่าเวอร์ชันใหม่ที่ผมผมเห็นว่าเขาจะเพิ่มเป็นอันนี้มาฮะเป็นพวกวิเตโก้กับปลาหมึกยักษ์ปะแล้วก็เป็นพวกบอสตัวอื่นๆนะฮะมานะฮะในเวอร์ชันใหม่ๆนะฮะ <laughs> มันน่าเล่นมากอะเป็นเวอร์ชันใหม่แต่ว่าเออเครื่องมือถือผมก็ไม่น่าจะไหวนะฮะ แต่ก่อนนั้นมันเข้าไปไม่ได้อะ คือ spawner ดีกว่าตรงนี้ทุบไปเลยนะฮะเออแล้วก็อะไรเนี่ยนายฮะ โอเคปั๊บปั๊บปั๊บโอเคตายนะฮะ โอ้มันตีแบบทะลุมาเลย ตรงนี้มีเป็นโอ้โหมีของเต็มเลยฮะตรงนี้ มีเป็นเลือดของมังกรน้ำแข็งด้วยนะฮะอันนี้นี่ไง Ice Dragon Blood นะฮะ เก็บมาเลยแล้วกันแต่ว่าอันนี้คือเต็มแล้วอ่ะไม่เอาฮะ มันตีทะลุไปได้ด้วย <laughs> มันโผล่หน้ามาหาฮะ ของนี้ก็เยอะฮะเต็มตัวอะไรของ เอาเป็นน้ำแข็งแล้วกันเป็น ice crystal นะฮะเฮ้ยเฮ้ยเอา damage ทะลุได้นี่หว่าสุดยอดไปเลยฮะนี่ไง แต่ว่า damage เข้าแค่หนึ่งนะฮะเออ damage เข้าโคตรน้อยเลย แต่ก็ได้อยู่ฮะทำ damage ต้องรอมัน cooldown อีกอะ แต่แป๊บนึงนะ ตรงนี้ตีได้ปะเนี่ยโอเคตีได้อยู่นะฮะแล้วก็ฟันไปเลยฮะฟันไปฟันไปฟันไปเลย โอเคโอเค เย้ย เดี๋ยวแป๊บนึงนะ มันอยู่กันเยอะเลยอะตรงนี้ฮะ โอเคหมดโอ้โหเวล <laughs> เวล drop เยอะมากนี่ไง spawner ทุบไปเลยฮะ เฮ้ยมันเกิดมาอีกแล้ว อยู่ไหนวะเนี่ย ด้านหน้านี่หว่า spawner อะ เฮ้ยนี่ก็อือกัดจังเลยฮะนายเก็บก่อนเก็บก่อนมาทุบ spawner ทิ้งก่อนนะฮะทุบไปเรียบร้อย เหมือนจะมีอีกนะตรงนี้โอเค เรียบร้อยฮะเอ้ยโอ้โหมันกระโดดกัดเลยอะโคตรโหดนะดุดุมากโคตรดุเลยไอหมาตัวนี้ นะฮะ เฮ้ยซอมบี้มาจากไหนเนี่ยน้ำยาใกล้หมดนี่ว่าน้ำยา night vision ใกล้หมดเดี๋ยวก่อนนะแป๊บหนึ่งขอเปลี่ยนแป๊บหนึ่งนะฮะอย่าเพิ่งมากันนะอันนี้ทิ้งไปฮะมืดตึ๊บเลยตอนนี้กินก่อน โอเคตีไปเลยไอ้ค้างนะฮะอย่า crash นะเกมอย่า crash นะโอเคไม่ crash นะฮะ <laughs> เกือบไปละ เดี๋ยวก่อนนะ เอ่ออันนี้มีเป็นเขี้ยวของ troll อีกแล้วฮะ มีเป็น wither bone ด้วยจัดว่าดีจัดว่าเด็ดนะอันนี้ต้องเอาอ่ะ อันนี้ทิ้งไปเก็บเก็บเก็บ wither bone มาฮะเรียบร้อย กล่องใหญ่เนี่ยกล่องใหญ่ก็มีแต่หนังสือกับบล็อกกระดูกนะฮะ ประมาณนี้ <laughs> ตรงนี้ เออเดี๋ยวแป๊บนึงนะ spawner ทุบก่อนอย่าเพิ่งสิอีกอันนึง อีกที่หนึ่งตัวก่อนนะ ไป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 แล้วก็มาทุบตรงนี้ฮะทุบไปเอ้ยอย่าเพิ่งกัดอย่าเพิ่งกัดขอทุบก่อนขอทุบก่อนโอเคมาเลยถึงตาพวกนายแล้ว พวกหมานะฮะเออตีไปเรียบร้อยตายเคลียร์ตรงนี้เคลียร์หมดแล้วฮะ ในกล่องนี้มีแต่สมุดหนังสือนะฮะแล้วก็เนี่ยมีเป็นแร่ต่างๆนานานะฮะ กับชิ้นส่วนของ dead ไอ้พวก dead นะฮะเออ โอเคมันของเต็มแล้วอ่ะ อืมเก็บมาฮะเก็บมาเลย ชึบ ประมาณนี้ฮะแล้วก็เอออันนี้มันคือไอ้แท่นของเตาหลอมไอ้มังกรน้ำแข็งนี่หว่านี่ฮะ แต่ผมมีแล้วนะที่บ้านอ่ะนะฮะ มันมีแจกในนี้ด้วยว่ะ <laughs> โคตรดีนะฮะโอเคกินก่อนแล้วกัน กินเพิ่มอาหารนะฮะตอนนี้เอาจะกดทิ้งทำไมเนี่ยเก็บมาก่อนนะฮะ โอเคกินไปกินไป โอเคกล่องนี้มีเป็น ขุยแล้วฮะ เออมีแค่นี้เหรอเนี่ยของ <laughs> ของโคตรน้อยฮะแถวนี้ เออเอาอันนี้เก็บก่อนฮะของเยอะเกินแล้วในตัว ต้องเคลียร์ออกบ้างนะฮะณตอนนี้ อันนี้เก็บไปแล้วกันเรียบร้อยนะฮะ โอเคก็ได้ทำการนะ สำรวจหมดแล้วก็ไม่มีอะไรนะฮะ นั้นก็เออทำการเรียกเป็นมังกรน้ำแข็งมาขี่เล่นละกันนะในคลิปนี้โอเคมา เรียกมาเลยเนี่ยฮะ ก็เป็นมังกรน้ำแข็งตัวสีขาวนะซึ่งสีสวยมากตัวนี้ฮะก็ใส่ชุดเกราะให้แล้วฮะชุดเกราะที่แบบเข้ากันมากนะฮะ มันเหมือนเป็นมังกรของ ควีนเลยป่ะนะฮะเป็นแบบไอ้เดดเดดควีนอะของเดดควีนนะมันเหมือนมากอะแต่ว่าเดดควีนนี่มันจะมาในเวอร์ชั่นใหม่นะฮะมันเป็นบอสแบบของแท้เลยเป็นบอสในเกมในใน mod อันเนี้ยนะ Ice and Fire นะเป็นบอสแบบที่แท้จริงนะฮะ แต่ว่าต้องเป็นเวอร์ชันใหม่ๆหรือเปล่านะผมก็ไม่ทราบว่าเขาได้อัปเดตให้หรือยังนะฮะในเวอร์ชันใหม่ๆนะฮะ โอเคมีฟอสมอลด้วยตรงนี้นะก็ขอฆ่าฟอสมอลละกันนะฮะด้านหน้านี้ หวัดดีนาย ทำไมมันไม่โดน damage เลยวะเนี่ย เป็นธาตุน้ำแข็งเหมือนกันนะฮะแต่ว่ามังกรน้ำแข็งนี่แบบยิงแรงมาก damage แรงมากนะนี่ไงประมาณนี้โอ้โคตรแรงเลยแรงมากเลยนะฮะเออ พ่นไปเลยพ่นน้ำแข็งไปเลยโอเคมีน้ำแข็งเกาะนะฮะแถวพื้นฟอสมอลนี่มันติดตรงน้ำแข็งนะฮะนี่ไง <laughs> แบบว่าเรายิงแบบชิวๆเลยฮะงานนี้ไปพ่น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 น้ำแข็งไปนะฮะ มันเกือบตายแล้วตอนนี้พ่นไปเลย เฮ้ยมันพ่นใส่ผมว่ะตอนนี้ฮะอุ้ย ร่วงจากมังกรเลยอ่ะอือหือ ดีนะที่มันติดอยู่ฮะตอนนี้ drop ของปะเนี่ย น่าจะไม่ drop ของนะสภาพนี้ของน่าจะหายไปแล้ว แต่ก็ไม่เป็นไรนะโอเค จัดว่ามังกรตัวนี้แบบเท่มากนะผมชอบมากอะมังกรน้ำแข็งอะโคตรชอบเลยฮะ แล้วก็แถวนี้คือมันจะมีเป็นหมู่บ้านของวิลเลเจอร์ใน mod ของ Ice and Fire อยู่นะผมจะไปหาละกันนะไปแลกของละกัน ผมอยากลองว่าไอ้ที่มันเขียนว่าไอ้ fishing อะไรสักอย่างนึงอะนะฮะมันจะทำอะไรได้ฮะ ตัวนี้คือเป็นรังมังกรน้ำแข็งนะฮะแต่ก็ช่างมันละกัน พวกมาหามันไม่เจอนะฮะมันไปไหนก็ไม่รู้ เออน่าจะด้านหน้าตรงนี้เลยนะฮะนี่ไงเป็นหมู่บ้านของชาวเอสกิโมแล้วกันนะฮะเออ นั่นก็ลงตรงนี้แล้วกันมีชาวบ้านเด็กหรือเปล่าตรงนี้ฮะหนึ่งคนนะฮะ ฮึบมา ขอลองแลกของหน่อยซิมันจะมี fishing spear อยู่นะฮะคนไหนก็ไม่รู้ฮะที่ขายคนนี้ปะ คนนี้ไม่ใช่นะคนนี้ขายเป็น iron shovel แล้วไม่เอาอะ <laughs> นะฮะ อีกหมู่บ้านหนึ่งอะอีกบ้านหนึ่งอะตรงนี้ มีคนขาย fishing spear หรือเปล่าคนนี้ปะเนี่ยหวัดดีพวกนายสองคนนะฮะตรงนี้ อ๋อนี่ไงคนนี้มันขายนี่หว่า Fishing Man นะเป็นนักตกปลานะคนนี้โอเคนั่นก็เอามาเลยฮะเป็น Fishing Spear นะฮะเป็นหอกหาปลานะฮะเออ เอานี่มา เราลองหาปลาดูซิจะหาได้หรือเปล่านะฮะ มันต้องกดค้างเหรอแล้วก็กดปล่อยเหรอเฮ้ยนี่ไงนี่ไงนี่ไงเฮ้ยมีปลาเด้งออกมาเลยฮะเฮ้ยสุดยอดไปเลยว่ะ ลองใหม่สิ ประมาณนี้นะอ้าวเฮ้ยมันต้องกดค้างนี่ว่ะกดค้างแบบนี้อ่านี่ไงนี่ไง มันเป็น <laughs> หอกหาปลานะโคตรดีเลยว่ะ เออถ้าเกิดมีแบบต้นเกมนะบอกเลยว่าการหาอาหารที่แบบจะง่ายได้มากๆนะฮะหอกอันนี้แล้วก็นี่คือเป็นดอกไม้ที่เกิดจากน้ำแข็งนะฮะแล้วก่อนนะนี่ฮะ สามารถหาปลาได้แบบชิวๆเลย easy game เลยฮะงานนี้ มีแบบมีอาหารกินแบบ เยอะโอเคฮะนี่ไงประมาณนี้เลย เล็งแล้วก็กดค้างแล้วก็เล็งนะฮะแบบธนูเลย เออ แล้วก็ไอ้ดอกไม้นี้นะฮะ เดี๋ยวผมขออธิบายก่อนแล้วกันนะสำหรับดอกไม้อันนี้ก็คือดอกไม้นี้มันสามารถทำการนะฮะ craft เป็นที่มันเป็น charm อ่ะมันสามารถเอาไปให้มังกรอ่ะน้ำแข็งนะฮะกินเพื่อทำการผสมพันธุ์นะฮะมังกรน้ำแข็งได้นะฮะก็ วิธีการ craft ก็คือมันชื่อว่า Frost Lily หรือเปล่านะฮะวิธีการ craft ก็ เดี๋ยวผมจะให้ดูฮะ เออมันอยู่ตรงหมวดนี้นี่ฮะ วิธีการ craft ก็แบบนี้เลยใช้ Frost Lily นะฮะแล้วก็มีเป็น charm นะฮะแล้วก็เป็นอันเนี้ย Prismarine Crystal หรือเปล่านะฮะ <laughs> ก็จะ craft เป็นเออเป็นถ้วยนะฮะ แต่ว่าผมไม่ craft แล้วกันเพราะว่าผมจะไม่ผสมพันธุ์นะเพราะว่ามัน <laughs> มังกรที่บ้านคือเยอะมากแล้วฮะตอนนี้เออแบบ <laughs> ตั้งหลายตัวฮะที่บ้านอ่ะเยอะมากๆนะฮะ มีอะไรอีกปะเนี่ยแถวนี้นะฮะ ผมว่าน่าจะไม่มีแล้วหรือเปล่านะฮะแล้วก็มันจะมี dungeon ด้วยแต่ว่าผมไม่เข้าแล้วกัน dungeon นะฮะผมขี้เกียจเข้านะฮะแถวนี้ มันก็เป็น dungeon แบบเดิมๆนะฮะ โอเคไป เออแล้วก็มันจะมีคนขายอีกคนนึงมันขายอะไรให้คนนี้ ดูก่อนสิ เออรับแลกเป็นพวกอันนี้ฮะ เป็นอัญมณีสีฟ้าๆอันนี้ เออโอเคเราไม่แลกแล้วกันของเราไม่มีนะฮะตอนนี้โอเคแล้วก็จะทำการนะกลับไปที่บ้านกันดีกว่านะฮะไปกันเลย มาตอนนี้คือก็มาถึงที่บ้านแล้วฮะก็นี่ฮะที่บ้านผมก็มีมังกรไฟทั้งมังกรน้ำแข็งด้วยนะฮะนี่ไง แล้วก็เออมังกรไฟนี่กับมังกรน้ำแข็งอะมันสามารถแยกแยะกันได้นะก็คือจะแยกแยะตรงช่วงหางนะฮะอ่า แล้วก็นี่ก็คือเป็นดาบน้ำแข็งนะฮะก็เป็นดาบจากเหล็ก steel น้ำแข็งนะฮะจากมังกรน้ำแข็งนะฮะซึ่ง damage ก็หนึ่งร้อยกว่าหนึ่งร้อยสาม damage นะฮะโอเคฮะก็นี่ฮะ การจำแนกมังกรไฟกับมังกรน้ำแข็งก็คือดูตรงที่หางมันนี่ฮะก็คือหางมังกรน้ำแข็งมันจะเป็นนะเนี่ยเป็นเหมือนครีบนะฮะ แบบว่าดูออกง่ายๆนะฮะ แล้วก็เออมันจะมีมังกรน้ำแข็งสองตัวคือเป็นตัวผู้กับตัวเมียตัวใหญ่นะเป็น stage ที่ห้านะฮะนี่ไง ตัวสีฟ้านี่ตัวผู้นะตัวสีขาวนี่ตัวเมียนะฮะ แต่ว่าผมชอบเป็นมังกรตัวสีขาวมากกว่าเพราะว่ามันเหมือนกับมังกรของ Dead Queen นะฮะนี่ไงโคตรเท่เลยตัวใหญ่นี่ฮะเท่มากๆนะฮะ ดุดันแบบสุดๆนะฮะ detail ก็จะเป็นประมาณนี้ฮะมังกรน้ำแข็งนะฮะอ่าแล้วก็ ผมก็จะทำการนะฮะสร้างเป็นเอ่อเตาหลอมนะฮะของมังกรธาตุน้ำแข็งแล้วตอนนี้ฮะก็นี้กำลังให้ มังกรน้ำแข็งเผาเลยฮะไม่ใช่ดิแบบพ่นพลังน้ำแข็งใส่นะมันไม่ใช่การเผานะ โอเคนี่ฮะก็จะเป็นประมาณนี้ฮะ เฮ้ยผมโดน damage ด้วยว่ะ เป็น Ice Dragon Steel Ingot นะฮะ ได้มาเจ็ดอันแล้วตอนนี้แล้วผมโดน damage จากมังกรน้ำแข็งตัวเองด้วยนะเนี่ยอะไรพวกนี้ฮะ ผมเกลียดไอ้น้ำแข็งนี้มากอะเพราะว่ามันทำให้เราแบบเด้งไปเด้งมานะฮะโคตรน่ารำคาญเลยเนี่ย โอเคทุบไปเลยฮะทุบทิ้งไปเลย ซึ่งข้อดีมันก็คือมันสามารถทำเป็นกับดักได้นะฮะซึ่ง damage ก็คือแรงมากนะฮะถ้าเกิดไม่มีชุดเกราะดีๆอะนะฮะ ก็ให้มังกรน้ำแข็งแบบพ่นน้ำแข็งไว้พ่นไอเย็นไปแล้วกันตอนนี้นะฮะ โอเค แล้วก็เออผมจะทำอะไรต่อปะเนี่ยแล้วก่อนนะขอคิดแป๊บนึงฮะ <laughs> ลืมๆละ โอเคแล้วก่อนนะ เออผมก็ลืมบอกฮะก็คือผมจะทำการเออสอนในการ tame มังกรน้ำแข็งแบบไม่ต้องฟักไข่ออกมานะฮะซึ่งมาทำได้แต่ว่าต้องเป็นโหมด Creative คือจะใช้เป็นอาหารอันเนี้ยนะฮะ โอเคมันชื่อว่า Creative Dragon Meat ก็คือมันบอกว่าสามารถใช้ tame มังกรนะฮะได้ทุกชนิดนะฮะแต่ว่าต้องเป็นในโหมด Creative เท่านั้นนะที่จะสามารถ tame ได้ถ้าเกิดเป็นโหมด Survival คือมันจะโดนมังกรตีตายนะฮะเออประมาณนี้เลยนะฮะ โอเค มาผมจะทำการนะฮะทดสอบให้ดูแล้วละกันนะฮะว่ามัน tame แบบไหนนะฮะอ่าก็ต้องเป็นโหมด Creative เท่านั้นนะฮะ โอเค มังกรน้ำแข็งละกันตอนนี้เอามาเลยฮะ มาแล้วก็ทำการนะฮะ spawn มาเลยตรงเออตรงนี้ละกันนะฮะ วิสีฟ้าตัวนี้คือผมไม่มีด้วยว่ะมังกรตัวนี้ฮะสีนี้เนี่ยก็กดแบบให้มันกินเลยฮะเนี่ย ให้แบบมันกินเรื่อยๆนะ แต่ก่อนนั้นมันมันบินมันบินอยู่ต้องรอให้มันลงมานะฮะ โอเคเดี๋ยวแป๊บนึงนะมัน tame ยากมากนะฮะ นี่ไงโอเคมันลงมาแล้วแล้วก็ให้มันกินเลยชึบชึบชึบนี่ฮะมันก็จะกินแบบนี้เลยนะฮะ อ่ากินไปกินไปกินไปเลย ประมาณนี้น่าจะได้แล้วหรือเปล่าเดี๋ยวก่อนนะขอเอาเป็นเออเป็น staff ของมังกรแล้วกัน เพื่อสั่งมันนะฮะ สั่งมาให้นั่งเลยแล้วกันมา โอเคแล้วก็กดนี่ฮะก็สามารถสั่งให้นั่งได้อ่าก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะฮะ แต่ว่าต้องเป็นโหมด Creative เท่านั้นนะถึงจะ tame ได้นะฮะอ่า แล้วผมจะทำการนะฮะเก็บก่อนแล้วกันนะแล้วก็จะ tame อีกสักหนึ่งสองสามตัวแล้วกันนะฮะให้ทุกคนได้ดูกัน ก็เป็นเพศเมีย stage ที่สามนะตัวนี้ฮะ ซึ่งโคตรดีเลยนะ spawn มาได้ดีมากนะ ผมก็ยังไม่มีฮะสีนี้เป็นสีที่สวยมากโอเคนะก็เก็บเลย แล้วก็ spawn อีกสักหนึ่งสองตัวแล้วกันนะฮะมา แล้วก็ spawn เลยฮะตัวนี้ฮึบเป็นตัวสีขาวมีแล้วนะฮะ แล้วก็กด tame เลย กดให้อาหารมันกินนะ กินไปกินไปกินไป ประมาณนี้แล้วก็สั่งนั่งอ่านี่ฮะ ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะฮะ โคตรแบบสะดวกสบายมากนะฮะในการ tame มังกรในโหมดครีเอทีฟนะฮะ อ่า แล้วก็เก็บเลยฮะ แล้วก็เออ ผมมีอยู่สองอันแล้ว ผมว่าผมจะพอแค่นี้แหละนะฮะในการ tame มังกรนะฮะในโหมดครีเอทีฟนะฮะ แล้วก็เอออันนี้เก็บไปฮะ เรามีนี่มาเพิ่มแล้วไอ้ dragon horn นะฮะ มีเพิ่มได้ไงก็ไม่รู้นะฮะ โอเคนี่ให้ดูอีกครั้งหนึ่งฮะ แล้วก็ทิ้งไปเลยอันนี้นะฮะ เออแล้วก็กลับเป็น game mode ศูนย์แล้วกัน เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะ ผมเห็นนะมันเหมือนจะมีเป็นอาวุธของ queen อยู่นะ ซึ่งเป็นอาวุธที่ไม่สามารถ craft ได้นะฮะ แล้วก็ไอตัว queen คือมันยังไม่มีในเกมอ่ะ นี่ฮะ มันเป็น Blade of the Dead Queen นะฮะ damage ตั้งหนึ่งร้อยสี่ damage แรงกว่าดาบ steel อีกฮะ โคตรแรงอ่ะแม่งแรงมากดาบเนี้ย โอ้ถ้าเกิดเป็น enchant เนี่ยผมว่าแรงสุดๆอ่ะ enchant แบบให้ sharpness นะฮะ เออ ผมว่าโคตรแรงอ่ะ ดาบอันเนี้ย สุดยอดไปเลยฮะ แล้วก่อนนะผมจะทำการทดสอบกับเจ้าฟอสมอลแล้วกันทำการเสกฟอสมอลฮะ แล้วก่อนนะ ขอหาก่อนแล้วกันนะ อยู่ตรงนี้ เออ เอามาสักหนึ่งตัวนะฮะฟอสมอล แล้วก็ game mode ศูนย์แล้วกัน มา game mode นะฮะ แล้วก็ ศูนย์ ชึบโอเค มา ขอทดสอบดาบของ Dead Queen หน่อยสิ มาเลยฟอสมอลฮะ เลือดสองร้อยห้าสิบนะฮะ กับ damage ดาบหนึ่งร้อยสี่ damage นะฮะ มาจัดไป ฮึบโอ้ยกระตุกเลย <laughs> ตีมาแล้วหนึ่งทีไม่โดนด้วยแล้วกันนะ ตัวแช่แข็งนะฮะตอนนี้ มาเลย ฟันไป โอ้โห โคตรแรงนะ แรงมาก นี่ไง อีกทีเดียวฮะสามทีตาย ผมว่านี่ไงสามทีตายนะฮะ ดาบอันนี้ โคตรแรง ดาบของ Dead Queen นะฮะ เป็นดาบที่ไม่สามารถ craft ได้นะฮะ เพราะว่ามันยังไม่มี Dead Queen มาใน mod เวอร์ชันนี้นะฮะ มันต้องเป็นเวอร์ชันใหม่ๆ ถึงจะมีฮะ Dead Queen หรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจนะฮะ กลับไปที่บ้านดีกว่า Dragon Home นะฮะ บ้านของมังกรตรงนี้ มีมังกรแบบ <laughs> โคตรเยอะที่บ้านผมเนี่ย เยอะมากๆ เกมอย่า crash นะ ขอร้องนะฮะ เออ เกมไม่ crash นะ ก็จะเป็นประมาณนี้เลยในคลิปนี้นะฮะ อ่า จัดว่าสนุกมากฮะ mod ของ Ice and Fire นะฮะ ผมก็ทำการนะฮะ เล่น mod ของ Ice and Fire นะ พอกันในคลิปนี้แล้วกัน เพราะว่าเนื่องจากคือมันไม่มีอะไรให้ทำแล้วใน mod ของเวอร์ชันเก่าๆนะฮะ ซึ่งมันต้องเล่นเป็นเวอร์ชัน หนึ่งจุดสิบหกจุดห้า หรือว่า หนึ่งจุดสิบห้าจุดสอง ขึ้นไปนะจะแบบมีอะไรให้ทำเยอะนะฮะ ก็จัดว่าสนุกมากๆนะฮะ เกมนี้เกม Minecraft กับ mod ของ Ice and Fire นะ ซึ่งถ้าเกิดใครที่ชอบคลิปผมอ่ะก็ รบกวนนะกดติดตามให้ผมด้วยละกันนะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะแต่ว่าเดือนเมษาเดือนหน้านะผมก็จะทำการไป จับใบดำใบแดงนะฮะซึ่งถ้าเกิดผมโดนทหารยังไงผมก็จะทำคลิปต่อไปแต่ว่าจะทำคลิปก็คือตอนที่ผมแบบว่างๆนะเออ ก็ถ้าเกิดใครรอได้ก็ผมขอขอบคุณจากใจเลยฮะอ่าก็ประมาณนี้เลยในคลิปนี้นะฮะก็ถ้างั้นสำหรับในคลิปนี้ก็มีกันเพียงเท่านี้ก่อนเลยละกันผมชอบก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์ให้กันนะก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้าละกันก็บ๊ายบายเออแต่ว่าลืมบอกไว้ว่าใครอยากได้ map ผมอะผมจะแจกให้ใต้คลิปนี้เลยละกันนะฮะเออถ้าเกิดใครอยากได้ map ผมนะฮะแล้วก็ชื่อ mod ก็คือให้คุณทักมาในเฟซผมนะฮะทักมาเลยฮะว่าต้องการชื่อ mod นะฮะทั้งหมดที่ผมเล่นใน mod ของ Ice and Fire อันนี้นะฮะอ่ะก็ทักมาละกันนะฮะโอเคก็ไปละบ๊ายบาย